จางเกมกระตืมเอา อืม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาปากับยายปุ่นเห็นแล้วมาทำก๋วยเตี๋ยวกินกันเถอะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวน้ำใส งบสองร้อยกินทั้งครอบครัว นี่นะอย่าลืมตอนนี้ก็อย่าลืมฝากกดเติมกดติดเติมแต่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจยายครัวนิกะก้องยายปุ่นเด้อวันหน้าอย่าได้มาปาคลิปใหม่ๆจะได้หาอย่างมาทำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเลียก๋วยเตี๋ยวบก นี่ดู จำย่างกันจำมันกินจำย่างจำทำมันล้ำแต่แต่นะ นี่ก็อุปกรณ์มันก็มีนะมีหัวไชเท้ามีโครงไก่กระเทียมเอาไปเจียว นี่มีหัวไอ้ที่ อย่างก็หัวอันขึ้นช่าย ปะมีผงปรุงรสมีเส้น ใบผักชีลา ถั่วฝักยาวถั่วงอกคะน้าหมูสับลูกชิ้น ถั่วป่น ไปไปต้มน้ำซุปกันเลยว่าใส่อะหยังแด เออนี่ใส่หัวไชเท้า แล้วนี่ซี่โครงไก่ ทำน้ำซุป นี่ใส่คะน้อใส่คะน้อก้อนหนึ่ง ใส่เกี๊ยวก้อนหนึ่ง ซีอิ๊วขาว ปรุงรสฝาเขียว น้ำมันหอย รส
ข้าวถั่วปั่นเลยไหมอ๋อตามเนาะ
ตามน้ำมันหอมดิ
โบราณโบราณ
โอเค
อ่ะเนื้อถั่วก็ ตำพอ หยาบๆนิดนึงเอาไว้สำหรับทำต้มยำนะครับ นี่ทำสูตรทำกินในครอบครัวนะง่ายๆ
เออนี่กระเทียมจะตามกระเทียมเจียวแล้วนะ ตามกระเทียมไปเจียวก่อน นี่มันเหลียงเหลียง แต่อยากกินต้มยำต้มจืดจะมาเด้อร้านปุ่นคาเฟ่พี่
อืมไม่ไปสร้างที่มา
เจียวกระเทียม อ้าวกระเทียมเจียวก็เรียบร้อยแล้ว นี่ ลวกมาแล้วหม้อก๋วยเตี๋ยวจำเป็นพี่น้อง ลวกผัก เจียว
หมูนี่คือว่าจะได้ลวกเอาเหรอ
ลวกโอ้ เนี่ยจะปรุงต้นนะรสต้มยำแล้วนะคะ
หมูสับ
ต้มยำหมูสับ กระเทียมเจียว พริกนิดหน่อย นกพระชาติ
สูตรนี้ตามชอบเลยเนาะใครกินรสชาติยังไงก็ เติมเอง
ใครกินส้มกินหวานก็ตื้มเอา น้ำตาลนิดหน่อย
ใส่น้ำซุป
หมู หมูลูกชิ้นนะคะวันนี้ นี่นายาก็พี่น้อง นิดหน่อย แต่ใครมักน้ำส้มก็ใส่น้ำส้มก็ได้ อันนี้มะนาวไหลใส่มะนาว ใส่เส้นก่อน
อ๋อ ปรุงต่างหาก
ปรุงต่างหาก ใส่เส้น โอ้โหหล่น จางเกมกระตืมเอา อืม มาพี่น้องมาเสร็จแล้วมากินกันกันเร็วจิ้มก่อน อือหือ เด็ดเลย จิ้มคุณอะล้ำล้ำ
ก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณ
มามา เตี๋ยวต้มยำโบราณอีลอกปุ้นเพ่เพ่ก็ใส่ได้บ่ต้องลีลาอย่างหนัก อืม มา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 กินกันกันแล้ว อาหารเที่ยง ก็จบเพียนะไปหยาไปทำไปจำกันดูนะมันลำเต้ๆนะ งบสองร้อยกินทั้งครอบครัวแล้วเขาซื้อไปจะพอกินนะ วันหน้าก่อนอย่าไปหาโซกอย่างมาแกงมายำมาต้มมาจืดกันมา คลิปนี้ก็มีแต่เองแล้วเด้อขอจบไปก่อน วันหน้าก่อนเจอกันใหม่ บาย